ก็กราบสวัสดีเลยนะครับ อยู่กับผมไดแล้ววันนี้ผมก็จะมา กระโดดแล้ววางน้ำแล้วก็กระโดดแล้ววางเรือแล้วก็นั่งให้ได้ นะครับ ถ้าทำไม่ได้จบคลิป ก็เป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับ ไปหนึ่ง สองสาม มุบ เดี๋ยว แค่นั้นนี้ก็ยังตายเหรอ ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ ถ้าตายครบ3รอบเมื่อไหร่ จบ ขึ้นไปเลยนะครับพร้อมกับน้ำของเรา นี่จะ ปึ๊บ ผมทำได้ไง แล้วผมจะดีใจทำไมทั้งๆที่ผมก็เคยทำไปแล้ว แต่เรือเนี่ย ไม่ไหวอะ ผมเคยทำในน้ำนะแล้วผมก็ทำได้แต่ผมไม่เคยทำบนบก รอบที่2ก็ยังแตก มันหัว ถ้ารอบที่3ผมแตกก็จบคลิป ปึ๊บ ยืบเก็บน้ำมา แล้วก็ไต่ขึ้นไป โอเค ก็จบแล้วนะครับ ไปสวัสดีครับเยฮู